ดูห้อง เอ้ย เร็วๆคนอื่นเขาอยู่ข้างหลัง เนี่ยถึงแล้วเนี่ย หนูร้านขนมอ่ะ
อืม
ต้องเอาเตี้ยตรงนั้นไงต้องเอารถเข็นไป เอาวางรถเข็นดีๆ
ข้ามตรงนี้
เอ๊ะไม่ได้ ว่าไปไม่ได้ เอ๊ะ ดื้อจัง
ปิดอยู่
นะ
ปิดอยู่
บอกแล้วอย่าเอาไปไม่เชื่อ
เขาปิดอยู่
เดินไปเดินมาสมน้ำน้ำมา
เขาปิดอยู่
เราปิดอยู่หนูข้างหน้าร้านขนมข้างหน้าก็ได้ ฝั่งนี้เขาปิดไปไม่ต้องเอารถเข็นไป ไปแต่ตัวก็พอ นี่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  เนี่ยข้างนี้ อย่าวิ่งอย่าวิ่ง อย่าวิ่ง มาเป็นขนมไม่ใช่ซื้อ chocolate
สาลาย เอาแม่สาลาย
ไม่เอา
แล้วเอาอะไรล่ะ
นี่ซื้อขนมไปโรงเรียนเหรอ เนี่ย คนชอบกินอันไหนเนี่ย เนี่ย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 
อันนี้สามสิบเก้าบาท อันนี้กี่บาท ห้าสิบเอ็ดบาท
เอาอันไหน
เอาอันนี้เพราะมันทุก
เอานั่งกินเป็นเหรอ
เคยกินแล้ว
แล้วกินเป็นเหรอ
กินเป็น
ไหน
เก็บ
อันนี้อันนี้
เก็บไม่เอามันเยอะเกินมันเยอะเกิน
เอาสองอัน ไปไปเอาแค่นี้แหละ
ตังเยอะ
ไม่ต้องพูด
ตังมันเยอะตังออก
ไม่ต้องพูดเอาไปเลย สองอันขนมสองอันแค่นี้แหละก็นั่งกลับบ้าน chocolate ลูกอมไม่เอา เอาขนมอย่างเดียว เอ๊ะรถเข็น ไปเอารถเข็นก่อนฝั่งนี้ เอ๊ะรถเข็นทางนี้ ทางนี้ ไปกินตังได้แหละ
แค่นี้แหละเดินเดิน
วน ได้ผลไม้กับขนม ไป
แค่นี้
แค่นี้ไป ไปคิดตัง
นม
ไปคิดตังได้เลยค่ะ ไม่ได้ซื้ออะไรอีกนะคะแค่นี้นะคะ เอ๊ยอย่าวิ่ง เดี๋ยวชนของเขาอ่ะ กำลังเดินไปคิดตังแล้วนะคะไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มนะคะ ดีๆเดี๋ยวชนเขา วิ่งมาไปคิดตัง ดูจัง เอ๊ะนี่นี่เลยยังเนี่ยทางเนี่ย เอ้ยลุกขึ้นดีๆเหรอ ไปนั่งไอ้ ลุกขึ้นดีๆเหรอ
อ่านนู้น
เก็บขนมมั้ยเหลืออีกสองอัน พอแล้วไป
แกเคยกิน เพิ่งเคยกินบลูเบอร์รี่
นี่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  นะอันนะสั้นเหรอนี่นะคะ กลับบ้านแล้วนะคะบ๊ายบาย